บทที่เจ็ดสิบ แค้นเก่าอาฆาตใหม่ น้ำเอี้ยงเสียงขี้เล่าลัก หั่งเหมิง ป้วยอู้ โหทง และสองพี่น้องตระกูลโซ พากันเคลื่อนไหว ชั่วพริบตาแยกย้ายยึดครองตำแหน่งที่เหมาะสมกับการจู่โจม จากคู่ฆ่าวิญญาณเดินไปยืนแนบชิดกับผนังผา โกโต้เฉียงก็สาวเท้าไปอีกด้านหนึ่ง จีโชเฮากวาดตามองเที่ยวหนึ่ง พองกศีรษะด้วยความพึงพอใจ จากนั้นก้าวยาวๆเข้าหาสีชุดแดงใหญ่ยิ่ง หยุดยืนในระยะห่างหกก้าวกล่าวเสียงเย็นชา หุยฉังแปะ คนชั่วจะไม่ได้รับความคุ้มครองจากสวรรค์ คนดีมักโชคดีท่านเห็นว่าใช่หรือไม่ มุมปากหุยฉังแปะสั่นกระตุกคราหนึ่งกล่าวว่า นั่นเป็นแผนชั่วของเจ้าบรรลุผล หากใช่สวรรค์เหลียวแลโจรโฉดเช่นเจ้าไม่ จีโชยเฮากล่าวว่า เราไม่ใช่โจรโฉดเราเพียงเป็นผู้นำของกลุ่มบุคคล ที่ต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ร่วมกันโจรโฉดที่ว่าสมควรเป็นพวกท่านเนื่องเพราะพวกท่านช่วยกระพือความชั่วร้ายละโมบต่ออามิสสินจ้าง ไม่เช่นนั้นตู้เงียกหนอแพ้เสียงโกและอึ้งตกคงไม่แตกดับที่ทำนบเงินภายใต้ผลประโยชน์ที่นางเฒ่าตาขาวหยิบยื่นให้พวกท่านไม่ทบทวนความประพฤติถามใจตัวเอง กลับระบายความแค้นใส่พรรคไผ่สันโดษตอนนี้ทำนบเงินล่มสลาย นางเฒ่าตาขาวชดใช้กรรมยิ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าสวรรค์ชิงชังคนชั่วช้าปกป้องคนดีงามหากพวกท่านยังมีความเป็นคนอยู่บ้าง วันนี้ก็ไม่ตกอยู่ในจุดอับเช่นนี้ ชาวเสี่ยวเซ้งที่ด้านข้างขบเขี้ยวเขียวฟันกล่าวว่าจีโชยเฮานับว่าเจ้ากลอกกลิ้งชั่วร้ายเราทราบว่าเจ้ามีความสามารถคุมกระบี่พวยพุ่งพลัง แต่คิดไม่ถึงเจ้าบรรลุถึงขั้นเกาะกระบี่เหินหาวนี่เป็นพวกเราคำนวณผิดพลาดอาใช่เจ้าโชคดีอันใดไหม จีโชยเฮากล่าวว่าเราจะบอกวิชาความรู้เชิงวิทยายุทธแก่ท่าน ผู้ที่ฝึกวิชากระบี่พวยพุ่งพลัง ส่วนมากสามารถเกาะกระบี่เหินหาวเพียงต่างกันที่เหินใกล้หรือไกล โดยส่วนตัวเรา โชคดีที่สามารถเกาะกระบี่เหินไกล หากอาศัยการโคจรหมุนเวียนของลมปราณ และการผลักดันของกระบี่ คาดว่าเราสามารถเหินผ่านหุบเหวนี้ครึ่งหนึ่งชาวเสียวเซ้งขุนแค้นจนแทบกัดนิ้วตัวเองกล่าวว่า เราชะล่าใจไปแล้ว จีโชยเฮากล่าวว่า ท่านมิใช่ชะล่าใจ หากแต่เห่อเหิมลำพองและเย่อหยิ่งยโส วิเชียงแปะพลันถอยกายเป็นหนึ่งก้าว สลัดแขนเสื้อคลาหนึ่ง ในมือเพิ่มของเล่นประหลาดชิ้นหนึ่ง นั่นเป็นงูเหล็กอ่อนสีคราม หยาบเท่านิ้วหัวแม่มือ มีความยาวสองเสียเส้นหนึ่ง มันยึดจับส่วนหางงูไว้ เปะปากกล่าวว่า ไม่ต้องกล่าวมากความ พวกเราเริ่มสะสางเถอะ จีช่วยเฮามองดูเหล็กอ่อน ที่จัดสร้างอย่างแนบเนียนแทบเป็นจริง ทราบว่านี่เป็นอาวุธที่ใช้สยบจุดโดยเฉพาะปากกล่าวว่า พวกท่านทั้งสี่เข้ามาโดยพร้อมเพรียง เราค้านจะจัดการทีละคน เจ้าเสี่ยวเซ้งขู่คำรามาก จีช่วยเฮาเจ้าเข้าใจว่าเจ้ากล่าววาจากับผู้ใด สำนักใหญ่ยิ่งมีชื่อเรื่องลือเจ้ากลับกล้าคุยโอว่าอาศัยหนึ่งต้านรับสี จีช่วยเฮากล่าวว่า สำนักใหญ่ยิ่งมีแต่ชื่อจอมปลอม ตอนอยู่ที่ทำนบเงิน เราอาศัยหนึ่งต้านรับสี ผลการต่อสู้เป็นอย่างไร ท่านสมควรทราบกระจ่างแก่ใจ เนื่องเพราะท่านก็อยู่ในเหตุการณ์ น่าเสียดายพวกพ้องของท่านทั้งสาม ต่างทิ้งชีวิตอยู่ในที่ทำนบเงิน แค้นเก่าอาฆาตใหม่พลันประดังขึ้น ชาวเสี่ยวเซ้งคำรามก้องโถมจู่โจมใส่จีช่วยเฮา ไม้เท้าสั้นหัวมังกรก็เกิดเป็นลมพายุหอบหนึ่ง รอบคลุมใส่จีช่วยเฮาแทบเป็นเวลาเดียวกัน เองใต้ขีก็ใช้กระบี่เก้ารู บังเกิดเป็นเสียงแหลมเล็กระลัวแทงปราดเข้ามา ทันใดประกายของกระบี่สีผ้าพรายกระจายจ้า ลากหางอันยาวเหยียดร่างจีโชยเฮาก็ซ่อนเร้นอยู่หลังม่านประกายดังราวกับมังกรเงินที่มาจากสุดขอบฟ้าใช่แล้วจีโชยเฮาพอลงมือ ก็ฉายออกด้วยกระบวนท่าแรกในเพลงกระบี่คมอสูรร้ายนามมังกรอันไกลโพ้นในเสียงตึงตังเร่งร้อนไม้เท้าสั้นหัวมังกรของชาวเสี่ยวซิงถูกปัดไปเบนเบือน เก้าสิบเจ็ดไม้เท้าล้วนพลาดเป้า เองใต้ขีก็ถูกคุกคามส่วนเซล่าถอยไปด้านหลัง ที่กลางอากาศปรากฏเงาคนทลันวูบ อุ้ยฉังแปะลอยตัวขึ้นดุจเหยี่ยวเหินลมงูเหล็กอ่อนในมือยืดหดแปรปรามคลี่เป็นประกายรูปพัดสีคลามผืนหนึ่งอย่างรวดเร็ว เป่าเล็กก็แสดงอาวุธเนื้อเหล็กกล้า จัดสร้างเป็นรูปกากบาทปลายแหลม มีความยาวสามเสีย โถมเข้าสู่วงต่อสู้ จีโชยเฮาบังคับกระบี่คลี่จู่โจมออกดุจมังกรม้วนเมฆาแต่หุยฉังแปะ เชาเสี่ยวเซ้ง เองใต้ขีและเป่าเล็กทั้งสี่ กลับใช้ยุทธวิธีเปลี่ยนหน้าชน ผัดกันรุกผัดกันรับสู้ฉาบฉวยวนเวียนไม่ปะทะอย่างหักโหม ยุทธวิธีเช่นนี้นับเป็นความชาญฉลาดของสี่ชุดแดงใหญ่ยิ่ง พวกมันทราบว่ามือกระบี่ผู้หนึ่ง เมื่อฝึกวิชาคมกระบี่แผ่พุ่งพลัง มีอานุภาพเกลี้ยวกราดรุนแรงถึงที่สุดถึงมีระดับความเร็วถึงขีดสุดมิหนำซ้ำผู้บังคับพลังกระบี่ มีอารมณ์ปราณคุ้มครองกาย ยากที่จะทะลวงฝ่าได้ในสภาพเช่นนี้หากคิดจู่โจมทำลาย ต้องใช้วิธีสู้ฉาบฉวย ทางหนึ่งหลอกล่อศัตรูไม่ให้คนหาเป้าได้ ทางหนึ่งส่อหาช่องว่างจุดอ่อนชำแรกเข้าไป คนของเจ็ดชุดแดงใหญ่ยิ่งเหล่านี้ นอกจากล่วงรู้ความร้ายกาจของเพลงกระบี่ฝ่ายตรงข้ามพวกมันเองก็มีพลังฝีมือมากประสบการณ์ จึงสามารถยืนหยัดอยู่ได้ หากเปลี่ยนเป็นผู้อื่น ต่อให้ล่วงรู้เคล็ดกระบี่ของจีโชยเฮา ก็ยากที่จะต้านทานรับได้ ยามนี้สภาพการต่อสู้กลายเป็นยืดเยื้ออยู่บ้าง เห็นลำแสงกระบี่ที่เยียบเย็นสายหนึ่งพุ่งฉวัดเฉวียน เงาร่างสีสายกระโดดโลดแล่น บางครั้งลงมืออย่างว่องไว พอใช้ออกก็รั้งกลับ พยายามไม่ปะทะกับลำแสงกระบี่นั้น อย่างเหนือความคาดหมาย โดยไม่มีวี่แววล่วงหน้า อังกระบี่ที่คล้ายมังกรยาวตัวหนึ่งสายนั้น พันแตกกระจายออก คล้ายขวดที่บรรจุน้ำใบหนึ่งถูกทุบแตก ประกายสีเงินนับร้อยพันสาย แต่กระจายออกรอบข้าง หลังประกายเส้นสายล้วนซ่อนเร้น ด้วยเงาร่างของจีช่วยเฮา คล้ายกับจีช่วยเฮา แปลงเป็นร้อยพันร่าง กระบี่สีผ้าพรายแยกเป็นร้อยพันเล่ม พุ่งใส่ทุกทิศทางทุกซอกมุมโดยพร้อมเพรียง นี่คือท่าไม้ตายของจีช่วยเฮา และเป็นความสำเร็จขั้นสูงสุด ในเชิงกระบี่ เป็นท่าที่สี่ของเพลงกระบี่คมอสูรร้าย นามเงามายารางเลือน ท่าไม้ตายเลิศพิสดารพอใช้ออก ก็บังเกิดผลทันตา โดยแทบไม่อาจจำแนกลำดับก่อนหลัง หุยฉังแป๊ะหมุนคว้างตกวูบลง เองใต้ขีแผดร้องล่างปลิวเลี้ยวไปเจ็ดวา เองใต้ขีแผดร้องพลางปลิวเลี้ยวไปเจ็ดก้าว เป่าเล็กร่างกระดอนขึ้นลง ในที่สุดกลิ้งลงจากเนิน พร้อมกับหาโลหิตเต็มฟ้า ชาวเสี่ยวเซ้งถอยร่นไปสิบกว่าก้าว กระแทกนั่งลงกับพื้น ที่สวงอกท้องน้อย รับบาดแผลกระบี่เกลื่อนกลาด ปรากฏไส้พุงเล็ดไหลออกมา จีช่วยเฮาสอดกระบี่สีผ้าพรายคืนฝัก ใบหน้ากลับกลายเป็นเผือดขาวเล็กน้อย สูดลมหายใจเข้าไปอย่างเหนื่อยล้ากล่าวว่า ดูว่ามีคนรอดชีวิตหรือไม่ คำพูดที่ปลุกเหล่านักสู้ พรรคไผ่สันโดษรอบข้าง ตื่นจากภวังค์ตะลึงลาน โกโต้เชียงตวาดสั่งคำหนึ่ง ทั้งหมดดำเนินการเคลื่อนไหวในบัดดล ฉาบคู่ฆ่าวิญญาณวิ่งปราดเข้าหาจีช่วยเฮาถามว่า เสียวเหียไม่เป็นไรกระมัง จีช่วยเฮาสั่นศีรษะกล่าวว่าเราไม่เป็นไร ฉาบคู่ฆ่าวิญญาณกล่าวว่า เสียวเหียเพลงกระบี่ของท่านบรรลุถึงขั้นสุดยอดจริงๆ นับว่ารับฉายาคมอสูรกระบี่ปีศาจได้โดยปราศจากความละอาย จีโชยเฮากล่าวว่า ปั้งเหียชมเกินไปแล้ว ฉาบคู่ฆ่าวิญญาณทอดถอนชมเชยว่า กล่าวตามความสัตย์ สีชุดแดงใหญ่ยิ่งล้วนมีฝีมือเข้มแข็ง เราอย่างมากสู้ได้ตัวต่อตัว ท่านกลับจัดการจนหมดสิ้น กระบวนท่าประหลาดที่ท่านใช้ออก ใช่เป็นกระบวนท่าที่จัดการกับกระบี่ทักษิณกวนซิมเง็กหรือไม่ มิผิดเป็นกระบวนท่านี้ ชาบคู่ฆ่าวิญญาณกล่าวว่า นี่นับเป็นกระบวนท่าที่เกลี้ยกล่อมดุร้ายสุดเปรียบปาน หากไม่ใช่เห็นกับตา ยากจะยอมเชื่อว่าพลังความสามารถคนผู้หนึ่ง สามารถแผ่พุ่งประกายกระบี่ที่กว้างขวางและถี่ยิบปานนี้ คล้ายกับผู้คนนับร้อยพันใช้กระบวนท่าเดียวกันโดยพร้อมเพรียง เสียวเฮีย ความสำเร็จในเชิงกระบี่ของท่าน นับว่าบรรลุถึงขั้นไร้ผู้ต่อต้านแล้ว เอ่ยถึงตอนนี้ โกโต้เชียงพอดีเดินเข้ามากล่าวว่า เล่าตัวพวกมันล้วนตายแล้ว ชาบคู่ฆ่าวิญญาณยิ้มพลางกล่าวว่า นี่ไม่จำเป็นต้องเข้าไปตรวจดู จากท่วงท่าล้มลงของพวกมัน ก็ทราบว่าไม่มีคนรอดชีวิตได้ ผู้ที่ออกท่องยุทธจักรนานปี ต่างมีความสามารถจำแนกคนเป็นคนตายออกได้ โกโต้เชียงกลืนน้ำลายคำหนึ่งกล่าวว่า เจ้าสำนักใหญ่ยิ่งหุยชังแปะหมดจดที่สุด สวงอกด้านซ้ายรับบาดแผลกระบี่สี่สาย ทุกกระบี่ล้วนช้ำแรกถึงหัวใจ คาดว่าสิ้นใจตายโดยไม่เจ็บปวดอันใด เองใต้ขีสยดสยองกว่า จากลำคอถึงท้องน้อย ถูกกรีดใส่เก้ากระบี่ รอยแผลกระบี่กรีดจากบนลงล่าง เลือดเนื้อเวอะวะ ตับไตแส้พุงไหลทะลัก เป่าเล็กถูกแทงหัวกระบี่ ทุกกระบี่ล้วนทะลุร่าง มันกลิ้งลงจากเนิน พวกเราพอลากดึงขึ้นมา พบว่าตลอดทั้งร่างล้วนเย็นเฉียบ ชาวเสี่ยวเซ้งยังนั่งกับที่ ถูกเล่าตัวแหวกฝ่าท้อง ตอนที่เราเข้าไปตรวจดู ยังเห็นไส้พุงไหลออกมากองอยู่ตรงหน้ามัน ชาวคู่ฆ่าวิญญาณ รับฟังจนสะอิดสะเอียนรีบกล่าวว่า พอแล้วกูเล่าตี ยากนักที่ท่านดูละเอียดป่านนี้ กี่โชยเฮาสั่งว่า สั่งคนกลบฝังซากศพ หุ้ยช่างแปะและพวกเถอะ โคโต้เชียงพงกศีรษะ เหลียวหน้าไปถ่ายทอดคำสั่ง นักสู้พรรคไผ่สันโดษเริ่มลงมือขุดหลุม โคโต้เชียงกลับหันกายเข้ามากล่าวว่า เล่าตัวหากแม้นเป็นเรา ผ่านโยนซากศพตัวบัดซบเหล่านี้ ลงสู่ก้นหุบเหว ไม่ต้องยุ่งยากมากความ จีโชยเฮากล่าวเสียงราบเรียบ ผิดแล้ว ความแค้นสมควรมีข้อยุติ เมื่อศัตรูมีชีวิตอยู่ พวกเราจะต่อสู้ช่วงชิงกับพวกมัน แต่ศัตรูเมื่อตายแล้ว ข้อบาดหมางย่อมสลายคลาย พวกเราไม่อาจคิดบัญชีต่อซากศพที่ไร้ความรู้สึกนึกคิด และปราศจากความเคลื่อนไหว หากพวกเราย่ำยีทำร้ายซากศพฝ่ายตรงข้าม แสดงว่าพวกเราจิตใจคับแคบ และถืออารมณ์ไปแล้ว โกโต้เชียงกล่าวว่า เล่าตัว บางครั้งท่านเมตตาเกินไป ถือเหตุผลเกินไป หากทั้งหมดเป็นเช่นท่าน แผ่นดินคงสงบสันติแต่แรก กีโชยเฮากล่าวว่า อย่าได้ลำพึงลำพันไป เรายังชื่นชมต่อไหวพริบปัญญาของท่าน โกโต้เฉียงค่อยยิ้มออกมา ฉาบคู่ฆ่าวิญญาณกับกล่าวอย่างสงสัย นี่เป็นเรื่องราวใดหรือ จีช่วยเฮายิ้มพลางกล่าวว่า ก่อนที่เราจะกระโดดลงสู่ก้นหุบเหว มิใช่สั่งเสียเรื่องหลัง ต่อโกโต้เฉียงหลายประการหรอกหรือ ในเรื่องราวที่เราสั่งเสียต่อมัน เรื่องสุดท้ายได้เตือนสติมัน บอกใบ้ว่าการกระโดดลงสู่ก้นหุบเหวของเราเป็นม่านพรางตา ชาวคู่ฆ่าวิญญาณนึกทบทวนแล้วกล่าว กล่าวตามความสัตย์ เรานึกไม่ออกว่าท่านใบ้ต่อมันอย่างไร โกโต้เชียงหัวเราะฮาฮากล่าวว่า เจ้าสำนักปั้ง เรื่องสุดท้ายเล่าตัวไม่ใช่สั่งให้เราเก็บรักษาภาพวาดช่อป่าอ่องทุบหม้อจมเรือที่แขวนอยู่ห้องประชุมชั้นสองของตึกไม่ระย่อหรอกหรือ ปัญหาอยู่ที่ชื่อของภาพวาดเอง หมายความว่าอะไรหรือ โกโต้เชียงกวาดตามองเราหัวหน้าขบวนที่ยืนอยู่รอบข้างกล่าวช้าๆ ภาพวาดใบนั้นไม่ใช่ภาพทุบหม้อจมเรือ หากแต่เป็นภาพช้อป่าอ๋องล่ำลาสนมรัก เจ้าสมัครท่านยังไม่คุ้นกับการตกแต่งภายในพรรคเรา ดังนั้นนึกหาความในไม่ออก แต่น้องพี่เราก็คาดเดาไม่ออก นับเป็นที่เคลือบแคลงสงสัยของเรานะ ขี้เล่าลักที่ด้านข้างรีบกล่าวว่า ยี่เอี้ยเราก็ฉุกคิดว่าภาพใบนั้น ไม่ใช่ภาพทุบหม้อจมเรือ หากแต่เป็นภาพช้อป่าองล่ำลาสนมรัก แต่เรานึกไม่ออกว่าตัวกอบอกไม่อันใด ป้วยผู้ก็กล่าวตามความสัตย์ว่า ตอนนั้นทั้งหมดร้อนรุ่มจนแทบคลุ้มคลั่ง นอกจากคิดอ่านหาวิธีรั้งตัวตัวกอไว้ ไหนเลยมีเวลาครุ่นคิดคาดเดาเรื่องเงินอีก โกโต้เฉียงแค่นเสียงดังเฮ้อกล่าวว่า ทั้งหมดรับฟังไว้ เป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ เมื่อเล่าตัวสั่งเราเก็บรักษาภาพทุบหม้อจมเรือ เราก็คาดคิดว่าการกระโดดลงสู่ก้นหุบเหวของเล่าตัวเป็นแผนอุบายหนึ่ง ไม่เช่นนั้นด้วยความหนักแน่นเยือกเย็นของเขา ต้องไม่เรียกชื่อภาพวาดที่โปรดปรานผิดไป ซึ่งก็หมายความว่าเล่าตัวเรียกชื่อภาพวาดผิด เป็นการบอกไว้ว่าความเคลื่อนไหวของเขา มีเจตนาอื่นเคลือบแฝง พวกท่านทราบหรือไม่ว่า คำทุบหม้อจมเรือ มีความหมายอันใดหรือ นักสู้พรรคไผ่สันโดษรอบข้างหันไปมองหน้ากัน แม้แต่ชาบคู่ฆ่าวิญญาณก็เข็นสมองครุ่นคิด แต่นึกไม่ออกว่าคำทุบหม้อจมเรือแฝงความหมายอันใดโอโต้เชียงกล่าวชัดถ้อยชัดคำว่า คำคมทุบหม้อจมเรือ มีที่มาดังนี้ เจ้าชอปาอองเรืออีกในหนึ่งหั่งอู้ ยกทัพข้ามแม่น้ำคลายวงล้อมที่เมืองกือติ้งถึงกับจมเรือโดยสารทุบหม้อข้าวทั้งหมดทิ้งเพียงแจกจ่ายเสบียงกรัง เพียงพอกับการรับประทานสามวัน จากนั้นเข้าสู่สมรภูมิแสดงความตั้งใจว่าขอสู้ตายไม่ขอกลับมา การนี้ยังแฝงความหมายเข้าสู่จุดอับค่อยพลิกฟื้นคืนมา พวกเจ้าลองคิดเล่าตัวเอ่ยถึงภาพทุบหม้อจมเรือซึ่งไม่มีตัวตนต่อเรา ใหญ่ไม่ใช่หมายความว่า เขาคิดเข้าสู่จุดอับแล้วค่อยพลิกฟื้นขึ้นมาหรือ ทุกคนค่อยเข้าใจในบัดดล ในความเข้าใจ ยังบังเกิดความเลื่อมใสอย่างจริงใจ ชาบคู่ฆ่าวิญญาณชูนิ้วหัวแม่มือกล่าวว่า โกเล่าตียากนักที่ท่านได้คิดรวดเร็ว จีเสียวเฮียยิ่งยอดเยี่ยม รู้จักยกย่องตำนานเรื่องราวบ่งบอกแผนอุบายของเขา ยามนั้นโง่ทงพอดีวิ่งปราดมากล่าวว่า ตัวกอเดรัจฉานเหล่านั้นล้วนบรรจุฝั่งแล้ว พวกเราใช่จะออกเดินทางในบัดดลหรือไม่ จีช่วยเฮาพงกศีรษะกล่าวว่า โต้เฉียงสั่งให้ออกเดินทางโกโต้เฉียงถ่ายทอดคำสั่งโดยเร็วดังนั้นคนของพรรคไผ่สันโดษพากันขึ้นมา จีโชเฮายังคงควบม้านำหน้า ไปตามทางภูเขาที่คับแคบอย่างแช่มช้า จับคู่ฆ่าวิญญาณกระตุ้นม้าตามหลังโดยกระชั้นชิด กล่าวว่าเสียวเฮีย ตอนนี้เพียงหลงเหลือความในใจประการหนึ่ง ขอเพียงสสางเรื่องนี้ ก็จะผ่านวันเวลาอย่างสุขสงบแล้ว จีช่วยเฮากล่าวอย่างได้คิด ท่านหมายถึงสุนัขป่าเลือดตัวกวงหรือ ชาบคู่ฆ่าวิญญาณกล่าวว่าเป็นมัน จีช่วยเฮาขบกรามกรอดกล่าวว่า นี่เป็นมารร้ายอันชั่วช้า ไม่ว่าฝีมือที่ต่ำทรามอย่างไร มันล้วนใช้ออกได้ ชาวคู่ฆ่าวิญญาณกล่าวว่า หากมีโอกาสล้อมจับมันอีกครั้ง พวกเราจะไม่ปล่อยให้มันหนีรอดเด็ดขาดจีโชยเฮากล่าวว่า เรามีความคิดเช่นนี้ยิ่งกว่าท่าน มีความตั้งใจเช่นนี้กว่าท่านเพื่อค้นหาร่องรอยของมัน เราทุ่มเทความสามารถทั้งหมด แต่จนบัดนี้ยังไม่เป็นผล คล้ายกับมันสาบสูญได้ทุกเมื่อ และจะปรากฏขึ้นทุกเมื่อ ชาบคู่ฆ่าวิญญาณพลันกล่าวว่า เสี่ยวเฮียพวกเราออกมาหลายวัน ผู้แท้ตัวใช่จะสืบสอกขึ้นเขาโดดทนงหรือไม่ จีช่วยเฮากล่าวว่า ยากบอกได้ แต่บนภูเขามีหิมบ่อเก๊กประจำอยู่ ต่อให้มันสืบสอกขึ้นไปจริงๆ ด้านพลังฝีมือ หิมบ่อเก๊กสามารถสะกดมันได้ เป้าหมายของมันอยู่ที่เรา เราไม่อยู่บนภูเขา มันไม่แน่ว่าจะเสี่ยงอันตรายขึ้นไปหรือไม่ ชาบคู่ฆ่าวิญญาณกล่าวด้วยความเจ็บแค้นว่า เด็กน้อยนี้ไม่ใช่คนจริงๆ จีช่วยเฮาเงียบงันไร้วาจา ท่าทีจมอยู่ในภวังค์ครุ่นคิด หัวคิ้วขมวดมุ่น แววตาเลื่อนลอย ริมฝีปากเม้มสนิท คล้ายครุ่นคิดถึงเรื่องราวที่สร้างความกลัดกลุ้มใจแก่เขา จบบทที่เจ็ดสิบ